ดังนั้นผมก็สรุปเลยครับในการใช้งานของตัว Canva Sheet ตรงเนี้ย เราได้เรียนรู้เนาะ dev เอง 100% นะ ใช้ action ที่เป็น Magic ต่างๆนะ ถ้าเรากดตัว generate table มันคือการจะเซตตัวของตัวตารางที่เราจะสามารถ create ต่างๆ ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเราไปตัว fill empty cell คือเพิ่มแบบผมเพิ่มเดือนโดยพิมพ์แค่ January อย่างเดียวแล้วเขา predict ได้เลยว่าอีกที่เหลือคืออะไร หรือตัวเลขต่างๆได้ Magic Chart คือสร้างชาร์ตขึ้นมาให้เราเลือก Magic Insight คือพิมพ์ prompt ถามคำถามที่เราต้องการ เดี๋ยวตัว AI จะสร้างสูตรขึ้นมาให้เรา แล้วก็มีข้อมูลอธิบายต่างๆนะครับ เอาสูตรไปใช้ได้ ก็เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ Magic Write ก็คือสร้างบทสรุปหรือสิ่งที่เราอยากจะถามพิมพ์เป็น text ขึ้นมาก็ได้ นะครับ มี insert ตรงนี้คือการ insert data ปกติเนาะ จะ mention ถ้ากรณี Canva Sheet เราแชร์ให้เพื่อนหลายคนมาทำก็จะได้ assign งานให้ในตารางเลยว่าคนนั้นใครทำ date ก็คือเป็นการใส่ข้อมูลแบบวันเดือนปีเนาะ drop down ก็คือถ้ามีเลือกเป็นพวกเป็นเหมือน Scrum Management เนี่ยใช้พวกเป็นเริ่มต้นเป็นกำลังทำอยู่หรือทำเสร็จแล้วหรืออื่นๆ แล้วแต่เป็น type ต่างๆ ได้หรือแนบลิงก์ นะเป็น Canva Design นะ Canva Design ก็คือจะมีเป็นฟอร์มต่างๆที่เรา dev ไว้อยู่แล้วเอามาประยุกต์ใช้ก็ได้ นะครับหรือว่ามี Formula Formula คือเหมือนสูตร Excel ที่เราใส่ขึ้นมาเอง นะพิมพ์ Excel ใส่เองนะเป็นสูตรต่างๆเนี่ยใส่ sum อะไรปกติเหมือน Excel ธรรมดา นะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่นี้เราไม่ได้ใส่อะไรเนาะเรายังไม่ใส่ผมแค่จำลองให้เราเห็น โอเค นะครับหรือว่าจะเป็นที่เราใช้คือตรงนี้ครับที่เป็นตัวของ Magic Formula ซึ่งเราต้องเลือกตัวข้อมูลก่อนแล้วกด Magic Formula แล้วก็บอกเขาเลยว่าเราต้องการอะไร เช่น เราต้องการผลรวมของนู่นนี่นั่น ต้องการค่ามากที่สุดค่าน้อยที่สุด หรือต้องการนู่นนี่นั่นอะไรเนี้ยสามารถพิมพ์บอกแล้วเดี๋ยวตัว Canva Sheet ที่เป็นโหมดของ Magic Formula ครับจะสามารถเสกเวทมนต์ เอาสูตรของ Excel มาปรากฏให้เราได้เลย อันเนี้ยว้าวมากๆเนาะเวลานำเสนอนะครับ เราก็กด Presentation นำเสนอได้เลยนะ เนี่ยแล้วก็จะมีอาจจะใส่ Layout เนี่ย Control แบบปกติ เห็นไหมแล้วมันว้าวมากๆนะ เนี่ยแล้วเนี่ยฟิลเตอร์ได้จริงๆนะครับ มันอัจฉริยะมากๆ แล้วฟิลเตอร์ได้แบบ หรูเลยอ่ะดีมากๆเนี่ยดูสิ ค่อยๆเลื่อนไปเนี่ยฟิลเตอร์ทุกอย่างแบบอัจฉริยะ ทำได้แบบ professional จริงๆ เรา work มากๆเนี่ยปะ เนี่ยทุกท่านลองเล่นเลยนะ โดนมากนะครับของตัวนี้ ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ย เวลานำเสนอ present ง่ายเลยนะ จากเดิมใช้ Excel กับ Google Sheet ใช่ไหม ลองใช้ Canva Sheet เพราะมันมีพลังเวทมนต์วิเศษแล้ว แล้วก็เขียนบทสรุปให้เราเนี่ย โดยไม่เขียนเองนะ เขียนบทสรุป AI เขียนให้นะ แต่ว่าโอเค เราต้องเช็ค มนุษย์ต้องเช็คอีกรอบนึงนะครับว่าตัวเลขทุกอย่างถูกต้องไหมจากแต่ผมดูแบบภาพรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว แล้วเราสามารถตัวนี้ไป work out และใช้สมองมนุษย์ของเราในการทำงานต่อจากข้อมูลบทสรุปตรงนี้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะของการเรียนรู้นะครับ การใช้งานนะตัวที่เป็นตัวของ Canva Sheet นะที่สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ให้เราได้มาประยุกต์แล้วก็มาลองเล่นกันนะครับ